สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆมาชมต้นไม้ในกระถางกันวันนี้ต้นเศรษฐีเรือนใน นะคะ เศรษฐีเรือนในมีใบสวยงาม Spider plant Spider plant นี่ เศรษฐีเรือนในสีขาวจะอยู่ข้างใน ตรงกลางใบนะคะลักษณะเขา จะมีสีเขียวเข้มอยู่ข้างนอก นี่นะคะ นี่คือ Spider plant นี้ออกดอกไปแล้ว แล้วก็ กลายเป็นต้นใหม่นะคะ มีรากอากาศพร้อมปลูก นี่นะคะ น่ารักดี นี่ เล็กๆเอาไปแยกใส่กระถางได้อีก Spider plants ลักษณะเหมือน spider เนาะ แมงมุม คนไทยเราก็เรียกเศรษฐีเรือนใน ชื่อ เพราะพริ้งสวยงาม นะคะ นี่ อันนี้ ต้นเล็กเอามาชำไว้ นะคะเศรษฐีเรือนในนะคะ ปลูกในกระเช้าห้อย สวยงามนะคะ นี่บางทีโดนแดด เดินแดดก็จะ ออกเหลืองไปนิด ก็เลยให้ปุ๋ยเข้าหน่อย จ้านะคะก็มาชม เศรษฐีเรือนใน ไปด้วยกัน สวยงาม น่ารัก เสียงนกก็เป็นดนตรีประกอบอย่างดี <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเศรษฐีเรือนในให้รับชมกันนะคะเพื่อนๆไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะว่าจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ